วันนี้ครับจังหวัดนครราชสีมาถือว่าเกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่อำเภอประทายนะฮะมีการเตรียมสั่งปิด3หมู่บ้านของตำบลหันห้วยทรายและเตรียมดำเนินคดีกับผู้ติดเชื้อที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดครับเดินทางไปยังจังหวัดเสี่ยงกลับมาไม่รายงานตัวและกักตัว 14 วันพร้อมยังจัดงานเลี้ยงและลักลอบเล่นการพนันจนทำให้มีผู้ติดเชื้อวันนี้อำเภอเดียวนะฮะเพิ่มอีก 12 รายครับ นายชรินทร์ทองสุขครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้ก็มีนายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูมครับซึ่งก่อนการประชุมครับได้มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ข้อมูลณวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 วันนี้จังหวัดนครราชสีมามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 22 รายโดยแยกเป็นอำเภอประทายเนี่ย 12 รายอำเภอเมือง 4 รายอำเภอด่านขุนทด 4 รายอำเภอคอนบุรีและอำเภอวังน้ำเขียวอย่างละ 1 รายตัวเลขฮะสะสมอยู่ที่ 837 รายหายป่วยสะสม 607 รายรักษาตัวอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 222 รายและเสียชีวิตสะสมรวม 8 รายครับ
อย่างไรก็ตามนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ค่ะปรากฏว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่อำเภอประทายนะคะโดยผู้ติดเชื้อเมื่อวานรายที่ 814 เป็นชายไทยอายุ 47 ปีเป็นชาวบ้านตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายมีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่ระบาดจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ผู้ป่วยรายนี้ค่ะนำเชื้อเนี่ยมาแพร่ให้กับคนในครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนฝูงด้วยนะคะทำให้ในวันนี้นะคะเฉพาะตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 12 รายและคาดว่าจะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกเป็นจำนวนมาก โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีมติค่ะสั่งปิด 3 หมู่บ้านด้วยกันก็คือหมู่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านหันห้วยทรายหมู่ที่ 2 บ้านหนองช่องแมวและหมู่ที่ 9 บ้านชลประทานค่ะของตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายซึ่งมีประชากรรวม 3 หมู่บ้านกว่า 1,927 คนเพื่อจำกัดวงการแพร่ระบาดค่ะ
ซึ่งท่านผู้ชมฮะไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายแรกของอำเภอประทายเนี่ยคือต้องบอกแบบนี้ถ้าอ่านให้ฟังวันนี้นะผมกับคุณชนิตภาจะเล่าให้ฟังก็ต้องบอกว่าน่าตีมากนะฮะผมใช้คำนี้เลยนะก็คือวันที่
ค่ะ
4 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมเนี่ยผู้ป่วยรายนี้เดินทางไปยังจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 6 พฤษภาคมเดินทางกลับมายังภูมิลำเนานะฮะที่อำเภอประทาย แล้วก็วันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เริ่มมีอาการป่วยไข้นะปวดเมื่อยวันที่ 15 พฤษภาคมไปทำงานตามปกตินะฮะที่สถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอประทาย วันที่ 17 ครับท่านผู้ชมฮะก็คือเมื่อวันก่อนนี้เองไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลประทายจนกระทั่งเมื่อวานนี้ผลออกมาคือพบเชื้อนะฮะแล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาคราวนี้ลองมาดูการสอบสวนโรคโดยละเอียดครับคุณชนิดาภา
ค่ะทีนี้นะคะจากการสอบสวนโรคอย่างละเอียดค่ะก็พบว่าผู้ติดเชื้อรายแรกของอำเภอประทายที่นำเชื้อมาแพร่ให้กับชาวบ้านเพิ่มอีก 12 คนในวันนี้ ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยแหละค่ะไปยังพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรปราการมาแล้วก็เดินทางกลับมาอำเภอประทาย
ครับ
แต่พอกลับมาถึงแล้วผู้ป่วยรายนี้ไม่ยอมรายงานตัวแล้วก็ไม่กักตัวเองด้วยทั้งที่ตัวเองเนี่ยไปพื้นที่เสี่ยงมา
ครับ
ใช้ชีวิตปกติไปทานอาหารกับครอบครัวและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมผู้ป่วยรายนี้ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดด้วยจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงลักลอบเล่นการพนันซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะคะซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาเตรียมพิจารณาดำเนินคดีกับผู้ติดเชื้อรายนี้แล้วพร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคดำเนินการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเชิงรุกเพื่อนำมาตรวจหาเชื้อให้ได้มากที่สุดสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ค่ะ
ครับ